Three two one แหนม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  ทำไมถนนล้มมานะพ่อ
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปหาแม่ ไปเร็วปั่นไปหาแม่เร็ว
ไม่ไหวเนี่ยไม่ไหว
<laughs> ชี้ไม่ไหวอ่ะเอาปั่นเร็ว
ไม่ไหว
เอาปั่นเร็ว
ขี่ไม่ไหว
ไหวนี่ไง